ฝากถึงผมกับลูกในอีก20 ปีข้างหน้านะครับ อายุผมก็จะประมาณ52ถึงลูกก็ประมาณ20จับไว้นะ พ่อรักลูกนะ แต่ว่าพ่อต้องเลี้ยงปล่อยแม่น ลูก จะกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉัน ต้องเลี้ยงแบบปล่อยต้องหยาบ แม่นดื้อ อนาคตหน้าว่าพ่อกับแม่จะยังอยู่กับเราไหมผมไม่รู้ น้องสาวคงแต่งงานมีลูกแล้ว และก็อีกอย่าง อยากให้ลูกสานต่อธุรกิจของพ่อถ้าไม่สานต่อไม่ปลื้อ ตอนนี้ผมสบายดี ทำงานหนักเพื่อให้ พ่อแม่พี่น้อง ได้ มีกินมีใช้ในอนาคต ธุรกิจผมต่อไปอีก20 ปีข้างหน้า ไม่รู้จะไปได้ไหม ธุรกิจฟาร์มไก่นะครับ ฝากถึงคนเล็กในอนาคตนะ ตอนนี้คิดทำสวนทุเรียน แล้วก็ ทำร้านขายข้าวกาแฟ ที่สวนเรียน อีก20 ปีข้างหน้าไม่รู้ ฝันนี้เป็นจริงไหม ถึงปลาที่พ่อเก็บไว้ ลูกเก็บไว้กันนะมันได้คุ้มครองตัวลูกที่เพื่อนเบ้ง มีอะไรหลาวะ ถ้าลูกท่าน หน่วยได้เลขคลิปนี้อีก20 ปีข้างหน้า นั่นนะตามที่พ่อแรงเลย นะ ได้ยินไหม ตอนนี้ไม่รู้แรงเลย